เจอกันอีกแล้วครับ ผมผู้เฒ่าเต่า พามาดูอะไรครับวันนี้ไปดูกันครับ
เป็นอย่างแรกบ่มีลมไม่เริ่มเขาอ่ะก็ไม่ต้องไปยืดไปเก็บ
เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาทำอะไรกันครับ
หมาหมายังใส่จะมาขี่เส้นมีประตูเบิดอ่ะ
ดูครับดูเขาทำอะไรกัน
ไปทำกับข้าว
สวยงามครับ
เอออ๋อเยี่ยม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 
เขาเรียกว่าอะไรพี่อันเนี้ย
ฮะดอกไม้จันทร์
เนี่ย ดอกไม้จันทร์เขาไปทำอะไรกันครับ
เอาไปให้ในหลวง
อ๋อ
การในหลวง
ในหลวง พ่อหลวงอะเหรอ
พ่อหลวงจุดพระเพลิงพ่อหลวง
อ๋อ ผมแม่บ้านช่วยกันทำครับหมู่เก้าคนที
ครับ ออกหน้าจอ
ไม่ต้องอายกล้องครับ ไม่ต้องอาย
เราไม่ได้อายหัวเราะ
มาเลาะไง
อันนี้เมียผมครับ
จะให้เป็นวิทยากรซะหน่อยเถอะ รีบออกตัวก่อนเลย เป็นเป็นวิทยากรให้หน่อยดิ
อันนี้อ้อมมันวิทยากร
เริ่มมีมีอุปกรณ์อะไรบ้างอะ
แบบข้าวโพดเราเนี่ย
ปืนกาว
อืม เอาดีๆ เอาดีๆดิเอาดีๆดิไม่ตัดต่อแล้วอันนี้ไม่ตัดต่อจะปล่อยยาวเลย
เปลือกข้าวโพด
มีอะไรอีก
ข้าวโพด
แล้วไม่รู้ว่ามีอะไรอีกอ่ะ
มีกันไกรมีธูปเทียน
อันนั้นคือ
ลวด
เออ
เออลวด
ลวดเพื่อที่จะมาทำเกสร
ธูปเทียน
ธูปเทียนด้วย อ่า
ทำดอกไม้จันทร์ใส่
หน้า
เอาอะไรมา
นี่
เออ
เสร็จแล้ว
อันนั้นอยากไปก็อยากไปนะ เป็น
อันนี้คือเสร็จเรียบร้อย
อ๋อ
เป็นแบบนี้ เราทำสองร้อยห้าสิบช่อต่อหนึ่งหมู่บ้าน
นี่ทำกี่หมู่บ้านครับ
สิบสามหมู่บ้านค่ะ
สิบสามหมู่บ้าน
อ๋อ
แต่หมู่นี้หมู่เก้า
อันนี้
เล็กจัดให้
อันนี้หมู่เก้าตำบลคนทีค่ะ อันนี้ช่อเล็ก
นี่ช่อเล็ก
ดอกเล็ก ดอกเล็ก
บ้านป้องทองพัฒนา
เรียกตกลงเรียกดอกหรือเรียกช่อ
ช่อช่อ
ดอกเล็ก
อ่า
ดอกเล็ก
มันดอกใหญ่ไหม
เท่าช่อคือ
อันนี้
อันใหญ่คือช่อ
ดอกใหญ่
เอออ่าไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้ทำอะไรครับพี่
อันนี้อัน
เอากลีบดอก
ที่ตัดดอก
ตัดดอก
อ๋อทำกลีบดอกกันเหรอ ต้องมีพิมพ์มีอะไรไหมมีแป้นไหม
มี
นี่ดิ
นี่ไง
นี่ไง
โอ้
เนี่ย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 ตัดตัดเนี่ย
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อตัดตามนี้ใช้ใช้เปลือกข้าวโพดตัดตามนี้เหรอพี่
จ้า
อ๋อ
ไปแล้วเด้อฝนมาผ้าอยู่ข้างนอก
อืม
ไง
นี่ปืนยิงผัว
เออ หมดเรื่องเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตัดต่อใหม่เลยจะนี้ไม่อยากออกอากาศ
โอ้โห
พอแล้วพอแล้ว
ว่าจะไม่ตัดต่อซะหน่อยเถอะ
ตัดต่อเอาที่ตัดต่อที่มันดีๆนั่น
เออ
เออมันแค่ภาพออกตัดต่อมันที่ดีดีดีไป
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
อันนี้ตรงนี้เกสรบน
อ๋อ
ดูฝั่งนั้นไปเจเจมันต้องมาถ่ายตั้งแต่ที่เขาทำตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
โอเค
พรุ่งนี้นักเรียนมา
ยังตอนสุดท้ายนู่น
พรุ่งนี้นักเรียนมา เยอะแยะวุ่นวาย
ถ่ายยากไง
อ่าอะอะอ๋ออันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อย
เสร็จแบบสมบูรณ์เลยใช่ไหม
สมบูรณ์แบบ
พร้อมส่งแล้วไง
พร้อม
เออนั่นนะพร้อมส่ง
อ๋อ
เก็บอยู่แต่เก็บสถานที่แล้วป้าจะเก็บนี่ละ
โอ้ไม่ต้องเก็บแล้วพี่แค่เก็บลงมาโรยขาก่อน
อันนี้เข้าช่อไง
เข้าช่อ
อ๋อ วิธีการเข้าช่อครับ
เอาช่อน้ำไม้พี่หน่อยเนี่ยช่อเนี้ยเออมา
อันแค่นี้เด้อ
ดูกันชัดๆครับ
เบิร์ดพอดีพอดีเลย
แล้วเอาไปทำเป็นอาชีพเสริมได้ครับ
อืม เข้าช่อ
ไอ้ที่เขารวยกันไอ้ที่เขานั่นกันไอ้เขาไอ้เขาทำอันนี้ละอย่างสวย
อ่าเนี่ยครับ มีความรู้ครับได้ความรู้ครับวันนี้ วันนี้ผู้เต่าเต่ามาได้พามาได้ความรู้ครับ
ช่อเต่า
ฝนก็จะตกครับลมก็มา
โอ้ฝั่งโน้นอะ เอาฝั่งโน้นลง
เปิดใหม่ไปดูรูปนะ
ตาเล็กตาเล็กไปดึงอีอันอีสองอันนั้นลงให้หน่อยได้ไหมเนี่ย
ได้แต่ยังไม่ต้องดึงล็อกลมยังไม่แรงเลย เดี๋ยว
ลมแรงแล้ว
ดูเข้าช่อก่อน
รอให้มันฮึกก่อน
นี่เข้าสามช่อแล้วเหรอพี่
สามช่อแล้ว
อ๋อม้วนม้วน
บอกนะว่า
จะรีบไปไหนอะ
เครื่องอันนี้มันปิดหน้าจอ
ก็เอาดอกบาน
อ๋อดอกบานมาใส่อีก
ใคร
เดี๋ยวเพนมีไหมล่ะ
ต้นต้นก่อน
หาหาแล้ว
แล้วก็พันพัน
พัน
ก็ได้อ่ะ
ของไอริน
ยายใบมันก็ไม่ได้แล้วอ่ะ
ฟังดูก่อน
เอาอีกหนึ่งช่อ
คนไม่รู้
อ๋อ
วันนี้ใช่ไหม
เยื้องกันลงมานะ
เยื้องกันลงมา ลดหลั่นกันลงมา
เนี่ย ฝนอะไรละลมดิ บ่นนั่นน่ะน่ะ ทั้งฝนทั้งลม
มันก็เข้าสามช่อเหมือนกัน
น่าเท่าสามเหมือนกันครับอันเล็กก็สามอันใหญ่ก็สาม
อ่าสาม
อันนี้จะทำจากมาช่อมาเป็นช่อใหญ่นะครับ จากช่อเล็กมาเป็นช่อใหญ่
เอาอีหนูนั่งตัดต่อสิตื่นเต้นก็มันลมฟ้าลมฝน เป็นธรรมชาติของมัน
แล้วก็ มาใส่ดอกใหญ่อีก
ดอกใหญ่ใหญ่สุดเลยเหรอ
เออเนี่ย ดอก เอา
อันนึงกี่ดอกพี่อันใหญ่อะ
อันใหญ่ดอกเดียว
อ่า
อันเล็ก อันเล็กสาม
อันเล็กสาม
อย่างละสาม
อันใหญ่ดอกเดียว
พอไหมเนี่ย
ว่า
นี่ครับวัตถุดิบธรรมชาติ
เก็บแล้วกำลังเก็บ เออเออได้ได้
อืมดอกใหญ่หนึ่งดอก
สา
พันพันพัน
บอกเก็บของเลยเด้อติดคนอยู่อ่ะแล้ว
เสร็จแล้ว
แล้วเก็บแล้วเก็บแล้วเลยเก็บให้หมด
แล้วก็เทียน
ใส่ใส่ทูบใส่เทียนอีกเหรอพี่
ไม่ได้ท เอาเทียนกับธูปอีกนะ
อ๋อ
ธูป
มันครบทุกอย่าง
อันนี้คือ
น้อย
โอ้โหมืดเลย
ต้องมีให้
ยิงยิงกาวด้วยครับ
ตอนเนี้ย
ยิงกาวใส่เข้าไปด้วย
แล้วก็เก็บอันนี้
ไม่ให้มันหลุด
จะใส่ที่ใส่ก่อนแล้ว
แปะกับเทียนครับ
โอ้ยรับลุงแล้วนะ
ครับ
อ่ะหนู
กี่โมงเลย
ดูดิ
เสร็จแล้วก็เอามาเข้ากับช่อครับ แปะกับช่อเลย
อาทาอาทาเย็นหัวไปเอาของอาทาอาทาก็ไม่อยู่
เออเอาความอ่าน
มันไม่ได้เอาช่อขึ้น
ต้องกดข้างไหลคนอ่ะ
ของน้าเพนเขาบอกว่ามันมีบัญชีไอ
อ่าเราตัดแต่งได้ครับมันบิดได้งอได้เป็นลวดครับก้าน
เป็นเกษตรเก่าเขาไม่ได้ให้
อืม
เป็นลวด
ผู้ใหญ่เขาไม่ได้ให้มา
อ่า
ก็มาพัน
ไม่รีบลุกอ่ะ
พันให้มันอยู่ก่อนนะ
แล้วกลับละ
อันนี้ตัวมาพันนี้มาพันก่อน
เดินก่อนดิเดี๋ยวค่อยไปหรือจะไปแล้ว
อ่า
เขาหยุดกันแล้วอะ
เดี๋ยว
ยัง เดี๋ยวรอให้สาก่อน
เฮ้ยสาโทรมาว่าไงเมื่อกี้เนี่ย
มาให้เก็บของ
อืม
เก็บอะไรมันแล้วไม่ต้องเก็บหรอก ผมตากไม่นานหลังคาก็รวยเลยค่ะ
อ่าพันหัวพันท้าย
อืม มันจะได้อยู่ไง
อ้าวมึงหมิวเอาของมาตกมา
ของอาตอมาให้บักยา
อ้าวอย่างนั้นหลงก็ต้องไปเอาของ
จัดดอกนะ
ของยายเพน
ของน้าเพนไม่มีใบเกษตร
ใครเหลือบอกพี่
อ่า
จัดช่อเสร็จ
โทรถามดูใบก็ไม่ติด
อ่าแล้วช่อเสร็จ
ก็เอาไอ้นี่มาใส่
อันนี้คือ
กระดาษเอามาทับตรงเนี้ย
อ่ะคุณ
ฮะ
ลุงกำไรลุงข้ามผู้อย่างเงี้ย
เออ
กีบดอกมันสวย
อ๋อทับเพื่อล็อกให้อยู่อะเหรอพี่อ๋อ
อ่า
ก็พันดอกมันด้วยอ่ะก็เลยสวยไง
เขาให้แค่เย็นนี้ไง
อ่า
แค่เย็นนี้ไงยายอ้อมเขาให้แค่เย็นนี้ใช่ไหม เอามาห่างๆกัน
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้
เอาปลายมันห่างๆเอาปลายห่างๆเอาตีจุดกันไว้ก็ได้
เราเอาเราเอกเอาเอกสาร
อ๋อเป็นกาวยิงครับล็อกล็อก
เออปลายห่างๆงั้นน่ะตัดออกสวย
ไม่ใช่ว่าเราเอาเอกสาร
อ่า
แล้วก็เลยเอาของเขามายืดเองใช่ไหม
ข้างล่างเหมือนกันครับทำเหมือนกันครับ
มันจะตกทำไมทุกวี่ทุกวันเลย
เนาะฝนไหม
บ่นบ่นฝนบ่นฟ้าครับบ่นกันไปตามเรื่องครับ อันนี้เป็นโครงการของทางรัฐบาลครับ
การในหลวง
รัฐ โครงการทางรัฐบาลให้มาทำช่วยผู้มีรายได้น้อย จากเสร็จจากทำนาทำไร่ครับ แต่ไม่รู้เขาได้กันเท่าไหร่ครับ ผมไม่รู้กับเขานะครับ
ไม่อันนี้อันนี้ถวายในหลวง
อันนี้ทำเพื่อถวายในหลวงอ๋อครับครับอ่าโครงการดีๆครับ
นะ ก็ใช้นี่เก็บแต่อันนี้ไม้มันสั้นนะ
ครับ
ก็เลยเอาก้านทูบแทน เอาทูบ
อ่าจ้ะ
เอาทูบแทนมันจะได้ยาว
อ๋อ นี่เก็บเพื่อความเรียบร้อย
ๆ อ่า เก็บ
เก็บถึงก้นเลยไง
เก็บหมดเลย
อืม
ไม่ให้มันเห็นก้านทูบ
อยากสวยมากมาย
ทำ ทำกันครบสิบสามหมู่ไหม
ครบครับผม
ครบ
อ๋อ
มีหมู่สิบสี่ก็เอาสิบสี่หมู่
สิบสามหมู่
เอาตาตุ๊กตา
นะครับ
นะอันนี้หมู่เก้าคนทีเนาะโอ้
เนี่ย
นั่น
พันเสร็จแล้วติดโบ
อ่า ติดโบ อ่ามีติดโบด้วยครับอ่าปืนกาวยิง
เก็บมากเดินได้เลยตีนบวมไปเลยอ่ะ ยาแก้อักเสบกับยาแก้
อ่านะครับ
เนี่ยคือเสร็จละ
นั่นเป็นนั้นเสร็จครับผม ดอกไม้จันทร์ทำง่าย ๆครับ
เนี่ยคือเสร็จแล้ว
ได้แล้ว เราบอกง่ายครับ แต่คนทำคงไม่ง่ายนั่นเรียบร้อยอ้าวดูหน้าวิทยากรด้วยครับ นี่ไงครับผม ขอบคุณมากครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าจะพาไปดูอะไร ไปตามผมไปนะครับผู้เฒ่าเต่า สวัสดีครับ